ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel YouTube ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคมเนาะก็ตามปฏิทินอีเวนต์นะคะ นี่เลยเทนเทนจะมีตัวกิจกรรม KVM ข้ามเซิร์ฟเนาะแล้วก็โหวตกิจกรรมครบรอบ 2 ปีนะคะ ทีนี้หลายๆ คนอาจจะงงว่า อ้าวโหวตกิจกรรมครบรอบ 2 ปีคืออะไรทำตรงไหน KVM ข้ามเซิร์ฟมี detail ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเบิ้มจะพาไปดูกันเนาะตัวแรกเนาะจะเป็นกิจกรรม KVM ข้ามเซิร์ฟนะ กิจกรรม KVM ข้ามเซิร์ฟเนี่ยถ้าเราดูในรายงานศึกจะยังทำอะไรไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า KVM อ่ะมันมีพรุ่งนี้เนาะ ฉะนั้นมันก็จะยังไม่เห็นอันดับกิลด์ไม่เห็นอันดับอาชีพอะไรนะคะ ส่วนต่อไปนะมาดูกันที่กาชาเลยดีกว่า กาชาน้อยๆที่มีแฟชั่นนะคะ แฟชั่นน่ารักมากก็จะเป็นตัวชุดนักเรียนตัวนี้เนาะ ของผู้ชายก็จะเป็นชุดตัวนี้ แล้วก็มีกระเป๋าเป้ข้างหลังนะคะ แล้วก็มีหูตัวนี้รู้สึกว่าจะเคยเอาเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกติกากันบ้าง กติกาจะเป็นยังไงอ่ะ ก็เวลาอีเวนต์นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 เนาะ ถึงวันที่ 5 นะคะ เดือนมิถุนายนเนาะ เวลาตี 5นะคะ อ่ะ หมดเขตรับ Star Shine Coin ในวันที่ 5 เวลาตี 5นะ หลังจากนั้นจะไม่สามารถรับ Star Shine Coin ได้อีก สามารถใช้ Star Shine Coin ที่เหลืออยู่เพื่อจับรางวัลได้เท่านั้นนะคะ แล้วก็มันก็จะบอก detail ว่าผู้เล่นสามารถรับ Star Shine Coin ฟรีจากการเสร็จสิ้น quest ในแต่ละวัน blah blah ไป แล้วก็สามารถซื้อ Star Shine Coin ด้วยคริสตัลได้นะคะ โดยที่มันมี limit การซื้อสูงสุดเนาะ100 ชิ้นต่อวันนะคะ ฉะนั้นต้องวางแผนนะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็แจกรางวัลเนาะ แจ็คพอตหายากในรายวัน ในจำนวนจำกัด จะจับรางวัลจนกว่าของรางวัลจะหมด แล้วก็ refresh อีกครั้งในเวลาตี 5เนาะ ถ้าจับได้ของรางวัลที่จำหน่ายหมดไปในวันนั้นแล้วก็จะได้ Star Shine Coin คูณ 2 เนาะ ไปโดยปริยาย แต่ว่าประเด็นคือเราไม่รู้ว่าไอ้ Star Coin อะไรเนี่ย คูณ 2 มันเอาไปคูณ 2 กับอะไร คูณ 2 กับจำนวนที่เราหมุนหรือแค่ อะไรอย่างเงี้ย เราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 เนาะ จับครบ 200 ครั้งก็จะได้ costume พิเศษ plus bear แน่นอนนะ ก็จะเป็น costume ตัวที่เราเห็นไปข้างต้นเนาะ แล้วก็ item รางวัลทั้งหมดตุ้งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่ในสถานะผูกมัดก็ประมาณนี้นะคะ ของทั้งหมดจะผูกมัดเนาะ แล้วก็ รายวันนะคะ ของ rare เนาะจะมีจำกัดนะ สมมุติเพชรเอาละกัน เอาเพชรตัวเนี้ย สมมุติมีจำกัด 10 รางวัล แล้วเราดันไปหมุนได้คนที่ 11 มาตกช่องนี้พอดี มันก็จะให้เป็น Star Coin คูณ 2 มานะคะ ตัว Star Shine Coin ตัวนี้ ทีนี้มาดูกันว่า เราจะสามารถรับ Star Shine Coin ได้ยังไงบ้าง มี quest สำเร็จ KVM 1 แมตช์สำเร็จ KVM 5 แมตช์แล้วก็ชนะ KVM 3 แมตช์นะคะ กดไลค์กิลซุปตานะคะ แล้วก็ login ทุกวันแจกฟรีเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะ วันแรกนะ เราจะได้แค่ตัว login ทุกวันแจกฟรี เพราะว่าตัวกดไลค์กิลซุปตาเนี่ย มันยังไม่ขึ้นกิลอันดับมาให้เราดู เนื่องจากว่า KVM มันเริ่มพรุ่งนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเบิ้มจะพาไปคำนวณเหรียญที่ต้องใช้ทั้งหมดเนาะว่าเราจะต้องใช้เหรียญเท่าไหร่บ้างในการหมุนให้ครบ 200 ครั้งนะคะ นี่เลยนะคะจะเป็นปฏิทินจำนวนวันของกิจกรรมที่มีทั้งหมดนะคะ เริ่มวันที่ 15 เนาะแล้วก็จบวันที่ 5 เดือนมิถุนายนนะคะ โดยวันที่ start event เนี่ยเราจะได้เหรียญแค่ 2 เหรียญนะ และทีนี้มาดูวงกลมสีชมพูก็คือวันที่มี KVM นะคะ วันที่มี KVM เนี่ยจะมีทั้งหมด 9 วัน วันที่มี KVM จะได้วันละ 24 เหรียญ Star Shine Coin นะคะ รวมทั้งหมด 9 วันก็จะได้เป็น 216 เหรียญนะคะ ส่วนวันที่ไม่มี KVM นะคะ จะเป็นวงกลมสีขาวนี้เนาะ วันที่ไม่มี KVM เนี่ยจะมีทั้งหมด 11 วันด้วยกันนะคะ ก็ 44 เหรียญ แต่ 11 วันนี้ไม่นับวันที่ 5 นะคะ ต้องบอกก่อน เนื่องจากว่าวันที่ 5 เนี่ยจะเป็นวันที่จบอีเวนต์นะคะ เนื่องจากวันที่ 5 นะจะเป็นวันที่จบอีเวนต์ วันที่จบอีเวนต์ทำไมถึงไม่ได้ล่ะ เนื่องจากว่าเขานับเป็นตี 5นะคะ มันเลยเป็นวันที่ 5 เนาะ พอเลยคืนวันที่ 4 เลยเที่ยงคืนมาปุ๊บ มันก็จะเป็นวันที่ 5 แล้ว แต่ว่ากิจกรรมยังไม่ได้รีนะ quest รายวันยังไม่ได้รี มันแค่เป็นวัน reset นั่นเองนะคะ มันก็เลยจบวันที่ 5 โดยที่วันที่ 5 จะไม่ได้เหรียญอะไรนะ ส่วนวันที่ 15 เนาะ เราก็จะได้แค่ 2 เหรียญนะคะ เนื่องจากว่าตัวกิลกดไลค์กิลซุปตาเนาะยังไม่มีขึ้นมาให้เรากดนะคะ เพราะว่า KVM มันเริ่มพรุ่งนี้นะ โดยประมาณนี้นะคะ เหรียญทั้งหมดที่เราจะได้จากตัว quest รายวันนะคะ ก็จะอยู่ที่ 262 เหรียญเนาะ ทีนี้มาดูใหม่นะคะว่าการที่เราจะหมุนให้ครบ 200 ครั้งเพื่อที่จะเอา costume เนี่ย เราต้องใช้กี่เหรียญ หมุนครั้งหนึ่งนะคะ ใช้ 3 เหรียญ Star Shine Coin เนาะ 200 ครั้งเท่ากับว่าเราต้องใช้ 600 เหรียญ Star Shine Coin แล้วก็เรามีนะคะ เหรียญ Star Shine Coin ที่เราได้รับจากกิจรายวันเนี่ย 262 เหรียญ เท่ากับว่าเรายังขาดเหรียญ Star Shine Coin อีก 338 เหรียญนะคะ ทีนี้ 338 เหรียญเป็นเงินเท่าไหร่ เราสามารถมาดูได้ตรงนี้เลย 338 เหรียญเนี่ย ถ้าเราซื้อ 1 เหรียญจะเท่ากับ 3,000 นะคะ แล้วก็เอาไปคูณ 3,000 เลย 3,000 นะคะ คูณ 3,000 เนาะ เหรียญ Star Shine Coin ที่เราขาดไปนะคะ 338 เหรียญเนี่ยจะเป็นมูลค่านะคะ 1,14,000 เนาะ อันนี้จะเป็นการคำนวณแบบเป๊ะๆเลยนะคะ ว่าเราต้องใช้เหรียญเท่าไหร่ เราต้องซื้อเท่าไหร่ แล้วก็อย่าลืมนะคะ 338 เหรียญนี้เนี่ย มันมีการจำกัดเนาะ ให้ซื้อเหรียญรายวันได้แค่วันละ 100 เหรียญนะคะ ฉะนั้นคำนวณให้ดีๆนะคะ ว่าจะซื้ออะไรยังไง แต่ตัวนี้นะคะจะไม่นับรวมกับตัวที่เราไปหมุนลงซ้ำในตัวของ rare ที่หมดโควต้าไปแล้วนะ ถ้าเผื่อใครไปหมุนได้ตรงนั้นมาก็อาจจะได้ Star Shine Coin เพิ่มไปนะคะ แต่โดยประมาณเนาะสำหรับคนที่ต้องการ costume นะคะ จะต้องซื้อเพิ่มอีก 338 เหรียญ Star Shine Coin นั่นเอง ถ้าเราทำกิจกรรม quest รายวันครบแบบไม่ขาดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ มาที่ตัวถัดไปเลยค่ะ ตัวถัดไปเนาะก็จะเป็นโหวตกิจกรรมครบรอบ 2 ปีนะคะ โหวตกิจกรรมครบรอบ 2 ปีให้เราเข้าไปที่แบบสอบถามเนาะที่เบิ้มเพิ่งคลิกไปเมื่อสักครู่นี้ เขาให้เรามาโหวตเนาะเดี๋ยวมาดูว่าเขาให้เราทำอะไรบ้าง เดี๋ยวขั้นต้นเบิ้มก็จะเลือกภาษาก่อนไปเป็นภาษาไทยเนาะอีเวนท์ที่อยากให้จัดมากที่สุด อยากให้จัดอะไรล่ะอีเวนต์ MVP จำกัดเวลาอีเวนต์เพิ่มอัตราสำเร็จของการ refi GVG ทั้งเซิร์ฟ reset การส่ง gift คริสตัล 100%เมื่อเติมเงินครั้งแรก เซิร์ฟใหม่ แข่งขันซุปตาหน้าใหม่ อีเวนต์ mission board คูณ 2 อีเวนต์เพิ่มอัตราการ drop การ์ด ก็พิมพ์โค้ดอวยพรในช่องโลกเพื่อรับรางวัลใหญ่ อีเวนต์ลอตเตอรี่ งาน meeting ผู้เล่น แล้วก็อื่นๆ เราจะเลือกอะไรดีล่ะ จริงๆ เบิ้มอยากให้มีอีเวนต์ลอตเตอรี่กับ เพิ่มการ drop การ์ดไหมเอา mission board คูณ 2 แล้วกัน จะได้โอดินเยอะๆ meeting ผู้เล่นก็ meeting กันไป เผื่อใครจะไปพบไปเจอกันที่นั่นบ้าง เราจะได้จีบกัน <laughs> หยอกนะคะ หยอกหยอกหยอก มาอันถัดไปนะคะ จะเป็นตัว costume เนาะสัตว์ขี่ที่อยากให้หวนคืนมากที่สุดนะคะ โอ้นี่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 มอไซค์เลย มอไซค์เลย มอไซค์คือ the best เราอยากให้ Ragnar Cycle อยากให้มอไซค์หวนคืนที่สุดนะคะ แล้วก็ IP Collab ที่อยากให้หวนคืนมากที่สุดเนาะ ตรงนี้อยากให้กิจกรรมอะไรหวนคืนมากที่สุด เบิ้มบอกเลย เบิ้มอยากให้สลามหวนคืนมากที่สุดแล้วนะ ตอนนี้ชุดน่ารักเนาะ ชุดสลามน่ารัก แล้วก็ตัวกิจกรรมดำเนินไปด้วยความแบบ ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินมาก ก็ทอยๆลูกเต๋าไปเอาละกัน <laughs> ส่วนใหญ่จะไปหนักที่การทอยลูกเต๋า อันถัดไปนะคะ ฟังก์ชันที่อยากให้ปรับปรุงมากที่สุดเนาะ อัตราการจับสัตว์เลี้ยงสำเร็จ 100% แจ้งข้อมูลโอกาสการ refi ปรับสมดุลคลาส เปิดตัวเวอร์ชัน PC ลดค่าใช้จ่ายสืบทอดขั้นสูง อัพเลเวลรวดเร็ว ก็อยากให้แจ้งข้อมูล refi กับอัตราจับสัตว์เลี้ยงเนาะ เพราะว่าตอนนี้คลาส เรื่องคลาสเนี่ย ความสมดุลถามว่ามันสมดุลไหม มันก็ไม่สมดุลหรอก แต่ว่ามันไม่ได้แย่หนักมากเนาะ ในมุมมองของเบิ้มนะคะ เบิ้มมองว่า ถ้าเป็นตัวอัตราสัตว์เลี้ยงสำเร็จเนี่ย อัตราจับสัตว์เลี้ยงเนี่ย ก็น่าจะดีกับแจ้งข้อมูลโอกาส refi ทำให้เรารู้ว่าแต่ละคลิกเนี่ย ถ้าเราใช้กันลด อัตราลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยอยากให้บอกให้ชัดเจนเลยว่าคลิกนั้นนะคะได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงบ้างเนาะข้อถัดไปรางวัลที่อยากได้มากที่สุดนะคะ diamond วัสดุพัฒนาเนาะคริสตัลการ์ดทองสกี refine ทั้งตัวบวก6แล้วก็ costume แล้วก็อื่นๆโปรดระบุจริงๆ diamond ก็ดีแต่ว่าอย่าแจกน้อยละกัน <laughs> diamond คริสตัลละกัน สัตว์ขี่การ์ดทองอ่ะ เอ้ยดูเราโลภนะ <laughs> ประมาณนี้แล้วก็ใครอยากได้อะไรก็เลือกไปค่ะไม่เป็นไรมันเลือกได้หลาย choice เนาะก็สไตล์งานฉลองครบรอบ ปีที่อยากเห็นมากที่สุดนะคะก็คือปีนี้มันครบรอบปีที่2เนาะอยากเห็นแบบไหนล่ะไนท์คลับดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ชายหาดอ๋ออยากเห็นสถานที่แบบไหนหรอ ไนท์คลับไม่อยากเห็นนั้นขอเป็นชายหาดละกันเพราะว่า เราไม่ฟังดนตรีเท่าไหร่เนาะเสียงดัง <laughs> ชายหาดก็น่าจะสวยน่าจะ work นะ เฮ้ยถ้าเป็นชายหาดพวกเธอจะได้ดูบิกินี่กันด้วยนะ แล้วก็แบรนด์ธุรกิจอื่นที่อยากให้ร่วมมือมากที่สุดนะคะก็จะมี Grab แล้วก็ Roller Coaster KFC เลยเบิ้มชอบกิน KFC แล้วก็ถ้ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอื่นๆเราก็พิมพ์ไปนะคะแต่เบิ้มไม่มีเนาะโปรดระบุเพศของคุณ โปรดระบุอายุของคุณ 26-30 ปีแล้ว ประมาณนี้นะคะแล้วก็กดส่งไปได้เลย submit ไปเลย เรียบร้อยเขาก็จะยืนยันการส่งจดหมายของเราหลังจากเข้าสู่เกมแล้วหลังจากเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้อ้าว เตะฉันออกเฉยเลยนะ หลังจากที่ทำแบบสอบถามเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีตัวรางวัลตัวนี้ให้นะเป็น Mysterious Box 3 กล่องแล้วก็ไปเปิดกรุบกรุบลุ้นเพชรชมพูไป ฮ่าได้เยอะด้วยเป็นไงคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว กิจกรรมแบบสอบถามกิจกรรมครบรอบ 2 ปีเนาะของ ROX Ragnarok X Next Generation ของเรานะคะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมอีกหนึ่งอีเวนท์ที่อยากให้ดูก็คือตัวแพ็คคอลเลกชันนะคะแพ็คช่วยเหลือพัฒนาเนาะก็จะมีตัวแพ็คอัปเกรดแพ็ค enchant แพ็คไอเทมต่างๆนะคะทีนี้อยากให้เช็คความคุ้มค่าของแต่ละท่านนะคะแต่ละเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะคะว่าราคาของกับราคาแพ็คเนี่ยคุ้มค่าไหมส่วนท่านที่อยู่ในโซนวาคารีไกอานะคะก็คือคุ้มค่ามากๆแล้วล่ะเราเช็คได้จากตรงไหนเราเช็คได้จากตรงนี้เลยก็คือดูราคาของในตลาดกลางเลยตรงนี้นะคะตัวอัปเกรดเนาะชิ้นนี้ดูที่ชิ้นนี้ก็ได้ 10,700 นะคะแพ็คหนึ่งมีให้1ก้อนนะแพ็คหนึ่งมีให้1ก้อน 10,700 ก็คือคุ้มแล้วเพราะว่าถ้าเราเอาเพชรฟ้าไปซื้อเนี่ยเราต้องใช้ถึง 1,000 เลยนะคะ 1,070 เลยนะ แพ็คถัดไปเนาะเราก็เช็คได้เหมือนเดิมเลยคือเราดูไอเทมข้างในได้เลยแต่เบิ้มจะบอกว่าสำหรับชาวโซนวาไครีไกอานะคะถ้ามี plan จะออฟแมวเนาะ enchant นะคะไม่ว่าจะเป็น enchant การ์ดเฮมโคโมโด Enchant Umbrella อะไรพวกนี้เนาะก็คือตัวแพ็คทุกแพ็คนะคะ ย้ำเลยว่าทุกแพ็คคุ้มราคามากๆ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบเดี่ยวนะหรือการซื้อแบบ bundle นะเบิ้มจะบอกว่าคุ้มมากๆ ส่วนตัว Enchant เนี่ยจะแอบบอกนิดนึงว่าตัว Glass Helm เนี่ยคุ้มที่สุดในแพ็คนะคะ มาดูราคา bundle กันนะคะ ตัว bundle เนี่ยสำหรับตัวแพ็คอัปเกรดเนี่ยค่ะ แพ็คละ 549 เพชรฟ้าเนาะ แพ็คละ 549 diamond นั่นเองนะคะ ก็ถ้าซื้อ bundle เนาะ 10 แพ็คจะลดเหลือ 4,999 diamond นะ ส่วนถัดไปก็จะเป็นแพ็ค Enchant ขั้นกลางนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่ Enchant Prontera นะคะ ถึงตัว Giffen เนาะ ตัวนี้นะแพ็คละ 699 แต่ว่าถ้าซื้อ bundle 10 แพ็คนะคะ จะเหลือแค่ 5,999 ก็จะถูกไปละ 1,000 นะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นแพ็ค Enchant ขั้นสูงเนาะ ตรงนี้จำกัดการซื้ออยู่ที่ 5 กล่องนะคะ 5 ครั้งเนาะ ก็เท่ากับว่าถ้าซื้อ bundle เนาะก็จะได้ตรงนี้ 5 ชุดด้วยกันนะคะ ตัวข้างในแพ็ค Enchant ขั้นสูงก็จะมี Off Glass Helm Off Komodo แล้วก็ Off Umbrella นะคะ ตัวแพ็ครายแพ็คเนาะจะอยู่ที่ 31,999 นะคะ แต่ถ้าซื้อ bundle 5 แพ็คเนาะจะอยู่ที่ 149,999 นะคะ ตัวนี้นะ ถ้าเราซื้อเป็น bundle นะคะ ก็จะประหยัด diamond นะคะ ไปประมาณ 9,996 diamond เลยทีเดียว ก็คือเป็นจำนวนที่เยอะมากนะคะสำหรับคนที่ต้องการเนาะจะ Off Glass Helm Off Komodo Off Umbrella นะคะ ตรงนี้คุ้มมากเลยเบิ้มบอกก่อนเนาะ อันถัดไปนะคะก็จะเป็นแพ็ค Refine นะคะ แพ็ค Refine 1นะคะ ตรงนี้นะคะสามารถซื้อได้ทั้งหมด 20 ชุดต่อวัน 20 แพ็คต่อวันเนาะ แพ็คหนึ่งก็จะมีตัวกล่อง Refine ให้นะคะ 3 กล่องเนาะ ตรงนี้ถ้าเราซื้อ bundle นะคะ ราคารวมนะคะจะอยู่แค่ 6,499 diamond ซึ่งสำหรับคนที่ต้องการการ refine นะคะ สามารถเข้าไปคลิกดูได้เลยว่ามีไอเทมที่เราต้องการไหมเนาะ แล้วก็สามารถซื้อ bundle ได้เลยบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะว่า 6,499 เนี่ย แล้วเราได้ไอเทมทั้งหมดเนี่ย 60 กล่องเนี่ยค่ะ ก็คือคุ้มค่ามากๆ ถัดไปนะคะจะเป็นแพ็ค refine ขั้น 2 นะคะ ก็คือสูงขึ้นมาดูไอเทมข้างในได้เลยเนาะ ก็จะมีตัวตีบวก UHD Bradium HD Bradium blah blah นะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ 3 กล่องเช่นเดิมนะคะ แพ็คหนึ่งเนาะจะได้ 3 กล่องเนาะค่ะ แพ็คเดี่ยวๆอยู่ที่ 9,299 diamond นะคะ แต่ถ้าซื้อเป็น bundle เนาะ 10 แพ็คเนาะ ตัวนี้ซื้อได้ 10 แพ็คนะคะ ถ้าซื้อเป็น bundle จะอยู่ที่ 8,888 diamond นะคะ ก็จะถูกลงไปอีกเนาะ โดยปกติแพ็คเดี่ยวก็ถูกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราซื้อเป็นแพ็ค bundle นะ ก็จะถูกลงไปอีกเนาะ อันถัดไปนะคะก็จะเป็นตัว Pack Refine Protection Blessing นะคะ ก็จะเป็นตัวพวกกันแตกกันลดนั่นเองนะคะ ขั้นแรกเนาะตรงนี้นะคะจำกัดการซื้อวันละ 10 เช่นกันนะคะ แล้วก็ แพ็คหนึ่งนะคะก็จะได้ 3 กล่องเช่นกันนะคะ แพ็คเดี่ยวๆนะคะอยู่ที่ 799 diamond นะคะ แต่ถ้าซื้อ bundle 10 แพ็คนะคะ จะอยู่ที่ 6,999 diamond นั่นเอง มาดูกันที่อันสุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็นเซตกันแตกกันลดเช่นกันนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็จะมีการแตกให้แล้วก็มีการลดให้นะคะ Protection Stone เช่นเคย ก็จะเหมือนตัวนี้เลยแต่ว่า มันจะเป็นขั้นสูงขึ้นมานะคะ แพ็คหนึ่งเนี่ยจะได้ 3 กล่องเช่นเคยนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะจำกัดการซื้ออยู่ที่วันละ 8 เนาะวันละ 8 แพ็คนะคะ ทีนี้มาดูแพ็คเดี่ยวๆก็จะอยู่ที่ 3,999 นะคะ แต่ว่าถ้าซื้อ bundle เนาะ 8 แพ็คเนาะจะอยู่ที่ 29,999 diamond นั่นเอง โดยสรุปแล้วนะคะ ตัวแพ็คเนี่ยไม่ว่าจะซื้อเป็นเดี่ยวหรือจะซื้อเป็น bundle เนี่ยคือมันถูกมากๆ มันคุ้มค่ามากๆ แต่อยากจะให้ทุกคนนะคะ เช็คจากราคาตลาดกลางของตัวเองก่อนที่จะซื้อเนาะ เนื่องจากว่าโซนแต่ละโซนเนี่ยค่ะมีราคาของที่ไม่เท่ากันบางโซนอาจจะราคาของถูกกว่าในแพ็คที่เอามาวางขายนะคะ ก็เช็คกันก่อนนิดนึงก่อนที่จะซื้อเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมอีเวนท์ที่เข้ามาในวันที่ 15 พฤษภาคมของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น KVM ข้ามเซิร์ฟโหวตครบรอบ 2 ปี และก็ตัวแพ็คคอลเลกชันแพ็คพัฒนาที่นำเข้ามาขายมาจำหน่ายให้เรานะคะ ก็อย่าลืมไปเช็คดูกันนะคะเผื่อใครอยากได้อะไรเนาะส่วนตัวพุ่งทะยานสู่ฟ้าใกล้จะหมดแล้วนะคะ อย่าลืมไปเช็คดูกันนะว่ายังไม่ได้แลกอะไรหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวอีเวนต์หมดอดแลกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปมากเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe เพจกับ Channel รบกวนกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะ บ๊ายบายค่ะ